สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับการแก้ปัญหามีคอมเมนต์ท่านหนึ่งบอกว่า ถ้าบอนเราสูงๆแบบนี้ ถ้าบอนเราสูงๆนะครับ แล้ว ลมพัดก้านหัก โดยเฉพาะ บอนโบราณทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ก้านยาวๆเนี่ยบางทีเขาไม่ทนนะครับเขาไม่ทนเนี่ยจะทำไงเพื่อให้เขาก้านไม่หักไม่งอ แล้วก็ลมพัดไม่หัก วิธีแก้ปัญหาง่ายมากเลยนะครับ ก็คือเราจะใช้ไม้ไผ่ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ลวดครับผมไม้ไผ่กับลวด เรามาเอาไม้ไผ่เนี่ยไม้ไผ่จะปลายแหลมนิดนึงนะฮะเราเอาไม้ไผ่เนี่ยมาเทียบกับตัวอันนี้ของเรา เทียบกับตัวบอนเรานะฮะปักลงนิดนึงแล้วก็ดูว่าตรงไหนกำลังพอดีตรงนี้ จากนั้นเราก็ ทำการบากไม้ไผ่ครับผมบากไม้ไผ่หน่อยนึงนะฮะเพื่อให้มันเป็นร่อง แบบนี้ เหลือส่วนสูงมาก็ได้ไม่เป็นไร แล้วนำลวด นะฮะลวดแบบเล็กๆหาได้ทั่วไปนะครับเศษลวดต่างๆที่มีในบ้านเราหรือจะซื้อเป็นขดๆก็ได้นะฮะมาพัน ครับผม นะพันอย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะพันอย่างนี้ มองเห็นไหมเอ่ยอ่ะพันอย่างนี้นะฮะอย่างนี้นี่ แล้วก็ ทำโค้งๆหน่อยโค้งๆหน่อยนะฮะอย่างนี้เพื่อเอามาล้อม บอนก้านบอนสีเรานะฮะจากนั้นเราก็นำ ตัวนี้นะฮะที่ เขาไม่เคยทนแล้วก็ปักลงไปนิดนึงปัก แล้วก็รวบใบของ ต้นไม้เราเนี่ยบอนสีเราเนี่ย มาไว้ในตัว ขดลวดนะฮะ นี่ประมาณนี้ เห็นปะ มันก็จะสวยแล้วก็เวลาโดนลมก็ไม่หักแล้วพยุงก้านบอนสีให้ทนนะฮะ บอนสีเก่าๆอ่ะจะก้านยาวนะฮะเช่นตัวนี้นะฮะปีกกินนารีเนี่ยเขาจะกระจัดกระจายเห็นไหมครับทีนี้ถ้าเรานำมารวบ รวมเข้าด้วยกันโดยใช้เมื่อกี้นะที่ วงขดลวดนะครับอันนี้เป็นการ DIY ง่ายๆนะฮะ เขาก็จะอยู่ในวงเดียวกันเห็นไหมฮะ ปีกกินนารีแล้วก็จะเป็นวงแล้วก็สวย เนี่ยพร้อมแล้วที่จะให้เราได้ชมความงาม แล้วเวลาลมพัดก็ไม่หักนะครับ เดี๋ยวอีกก้านหนึ่งยังไม่มา เดี๋ยวขออนุญาตอีกก้านนึงนะครับก็ รวบเป็นการรวบก้านเข้ามาไว้ในวง อันนี้เราเฉยๆนะฮะ วงลวดเรา อย่างนี้รวบมาไว้เข้าด้วยกันอย่างนี้นะฮะ นี่เลยเอาเข้าในวงแล้วก็ปิดวงล้อมนั้นไว้ซะด้วย ลวดเรานี่ไงแค่นี้เองแค่นี้เราก็จะได้ ก้านก็จะไม่หักเวลาโดนลมเนี่ยก็จะมีไม้ไผ่ช่วยพยุงแล้วก็มีลวดช่วยพยุงแล้วก็ทำให้เขาเป็นวงแล้วก็ สวย แบบนี้นะฮะ บอนอันนี้ปีกกินนารีนะครับอันนี้ปีกกินนารีใช้วิธีแบบนี้ ก็จะได้เห็นความสวยเขาตลอดอันนี้เป็นบอนที่บอนโบราณเก่าแก่เหมือนกันบอนโบราณเก่าแก่ทั้งหลายเนี่ยก้านเขาจะยาวหน่อยเวลาโดนลมโดนอะไรก็จะ ก็จะหักหรือไม่ก็โยกจนแบบว่าอันนี้เลยนะฮะยิ่งถ้าบ้านไหนไม่มีสแลน อีกตัวหนึ่งที่ก้านยาวมากๆเลยก็คือ นางไหมครับ <laughs> นางไหมเนี่ย ก็ต้องช่วยใช้ไม้ช่วยพยุงเหมือนกัน เห็นไหมนางไหมก็ต้องใช้ไม้ช่วยพยุง ตรงนี้นะฮะ เพื่อไม่ให้เขาออกนอกลู่นอกทางไม่ให้เขาจะกระจัดกระจายอันนี้นางไหมนะครับ นางไหม ถ้าต้นเล็กๆไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเขาสูงขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะก็ต้องมีตัวช่วยนะฮะอันนี้เป็น พระรามที่เรา <laughs> เมื่อวานนี้แหละที่เราซื้อ <laughs> แล้วก็มาลงปลูกสังเกตว่าผมจะมีไม้ไผ่เห็นไหมฮะ ปักแล้วก็เอาลวดมาคล้องตลอดเลย เป็นการช่วยพยุงเขาก่อนนะฮะถ้าเราเอาไม้ไผ่ออกจะเกิดอะไรขึ้นนะเขาก็จะล้มครับผมนี่ไงเขาก็จะล้ม เขาก็จะล้ม เพราะว่า เราเพิ่งเอาลงกระถางไปอ่ะเราก็ต้องช่วยเขาพยุงตอนแรกก่อนเพื่อให้เขาได้แข็งแรงทนทานแล้วเราก็ค่อยปล่อยเขา พอเราใส่ลวดลงไปแบบนี้ เห็นไหมเขาก็จะ อยู่ในวงลวดของเราแล้วก็ไม่หักนะครับ ประมาณนี้แหละลองดูครับ เป็นการ DIY ง่ายๆโดยใช้ไม้ไผ่ที่เราหาได้ทั่วไปไม้ไผ่นะฮะ กับลวด เส้นลวด จริงๆเขาไปซื้อไอ้ที่วงๆนั้นนะไฮโซหน่อยแต่เราอยู่บ้านนอกนะ <laughs> เราก็ประยุกต์เอาสิ่งที่เรามีเนี่ยมาช่วยทำให้บอนสีเราเนี่ย เข้ารูปเข้าทรงสวยๆหน่อยเพราะวัตถุประสงค์ที่เรามีบอนสีคือเราต้องการที่จะให้เขาโชว์ใบสวยๆเป็นพุ่มแต่บางที มันก็ไม่ได้ดั่งใจเราเราก็ต้องช่วยให้เขาเป็นพุ่ม <laughs> แค่นั้นเองนะฮะด้วยการเนี่ยเห็นไหมอันนี้ ไม้ไผ่เห็นไหมครับไม้ไผ่ตรงนี้นะแล้วผมก็เอาลวดมาวงล้อมแล้วก็ดึงก้าน ไอ้นี่มา ก้านบอนสีมารวบรวมกันแค่นี้เองเสร็จแล้วเราเดินผ่านก็จะโอ้โหเป็นพุ่มสวยมากไม่งั้นเขาก็จัดกระจัดกระจายนะเราต้องช่วยเขาแต่งหน่อย <laughs> นะโอเคลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับวิธีนี้ไปใช้ดูใช้ไม้ไผ่กับลวดครับ2อย่าง ไม้ไผ่ตรงนี้แหละที่เรามีหาได้ง่ายๆกับลวดแล้วก็จะต้องมีกรรไกรตัดลวดแบบนี้หน่อยเอาไว้ตัดลวดนะฮะแล้วก็มาวนรอบตรงนี้แล้วก็ไปปัก ตามไอ้ บอนสีเราที่เขาชูก้านแล้วก็ก้านยาวๆโดยเฉพาะบอนสีไทยโบราณเนี่ย ก้านจะยาวมาก <laughs> บางทีเขาเพิ่งซื้อมาใหม่ไม่แข็งแรงหรือแข็งแรงแล้วแต่ว่าโดนลมพัดแล้วมัน ไม่เป็นพุ่มสวยอะเราก็ต้องช่วยนะครับโอเคนะฮะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ